สวัสดีครับ บันเทิงรายวันมาแล้วครับ ชมบรรยากาศขบวนรถนางสงกรานต์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก รับบท นางกิมิทาเทวี ส่องภาพสวยอลังการใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สวมบทบาท เป็นนางกิมิทาเทวี ร่วมขบวนรถนางสงกรานต์ปี 2566 นางกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกจงกลนี อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสาเป็นพาหนะ ทำนายว่าฝนกลางปีอุดม เกณฑ์ธัญญาหารข้าวกล้าในนาจะได้9ส่วน ธัญญาหาร ภาราหาร มัชฌะมังสาหาร หรืออาหารและน้ำอุดมสมบูรณ์ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ